เออ โอเค วิ่งมาครับ เดี๋ยว ก่อนที่จะลืมว่า เออ ก่อนที่จะลืมว่า อ่า Adidas ตัว นี่ อ่า Adizero Prime X สอง Strung สอง เนี่ยมันเป็นยังไงก็เลยรีบมาพูดเลยก่อนที่มันจะลืมนะครับก่อนอื่นเนี่ยมันเป็นตัวที่ผิดกฎ แต่ว่ามันแพงไงก็เลยลองเอามาใส่ดูแล้วก็อยากจะรีวิวสักทีว่ามันเป็นยังไง ผ่านไปนานพอสมควรครับแล้วก็ ผมว่ารองเท้าทนมากคือมันไม่ไม่สึกหรอไม่อะไรเลยอ่ะก็วิ่งผ่านไปก็เอ่อไม่ไม่เห็นความสึกหรออะไรเลยนะผมวิ่งไปประมาณอ้าว หกสิบเจ็ดสิบโลนะครับ เอ่อไม่แน่ใจดีไม่ดีร้อยนะเพราะว่าก็บ่อยอยู่เหมือนกันอยากลองใช้ไงมันแพงไงทีนี้ อยากจะรีวิวว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเอ่อ upper นี่ค่อนข้างสบายคือมันเป็น strung อะเนาะมันก็เลยสบายมากคือจุดหลักๆที่มันโฆษณาขายมาน่ะก็ชัดเจนนะครับแล้วก็ความ sock-like ความรู้สึกมันใส่ถุงเท้าเนี่ยโอเค เฮ้ยลูกอย่าเสียงดังเออเออหมาหมาเออแล้วก็ คือโดยรวมๆอยากจะบอกว่า หัวใจมันลงเยอะมากครับผมรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับตัว Alpha ของ Nike เลยนะจำได้ไหม Alpha ออกมารุ่นแรกอะทุกคนใส่แล้วก็ว้าวกันใหญ่เลยเพราะว่าใส่แล้ววิ่งอะหัวใจมันลงหัวใจมันไม่สูงเลย ลดลงไปเยอะคู่นี้ผมว่ามันคล้ายๆกันเลยคือหัวใจผมลงไปเยอะมากคือผมไม่ฟิตมากๆช่วงนี้เพราะว่าผมยังเจ็บหลังอยู่นะครับปีนี้มาผมวิ่งน้อยมากแล้วก็ ถ้าผมจะใช้คู่นี้วิ่งนะผมจะใช้เวลาวิ่งกับเพื่อนพวกที่วิ่งแรงๆเพราะว่ามันช่วยผมลงไปได้เยอะมากครับทุกคนนี่คือหนึ่งหัวใจมันลงเยอะมากแน่นอนในนี้มีแผ่นคาร์บอนตั้งทุกรูปแบบคือโกงสุดๆเรื่องของสเปคไม่อยากพูดนะเพราะมันก็เวอร์สุดแล้วเนี่ย ที่นี่ข้อเสียมีอะไรบ้างเรื่องหนึ่งที่ผมอ่ะรู้สึกว่าโหมันอ่ะข้อดีก็มีกล่องด้วยมีกล่องมาให้ถ้าไปซื้อที่สาขาที่มีกล่องได้กล่องด้วยนะครับกล่องค่อนข้างสวยเลยเป็นกล่องแบบเนี่ยมีตา Adidas ด้วยแล้วก็มีแบบอุ้ยแพ็กเกจทำดีทำดีเออข้อเสียเนี่ยเดี๋ยวเอ่อจะบอกทุกคนว่าผมวิ่งอ่ะแล้วรู้สึกว่าเท้ามันเครียดครับคือบริเวณขอบขอบเท้าเนี่ยขอบขอบนอกของเท้าเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันดันเยอะมากมันเครียดแล้วก็เอ่อถ้าวิ่งสักประมาณเอ่อแบบสำหรับผมนะถ้าสิบห้าโลเนี่ยเริ่มมีปัญหาละเพราะว่าสำหรับข้างที่เท้าแบนนะครับมันจะดันอุ้งสิ่งที่ผมทำเหมือนอัลฟาเลยไม่รู้ว่ารองเท้าแบบว่าดันดันอุ้งมันช่วยทำให้หัวใจลดหรือเปล่านะไม่แน่ใจเพื่อนๆคิดว่าไงพูดมาหน่อยนะครับเนี่ยผมก็เลยได้ติดเทปแบบนี้ เนี่ยมองมองเห็นไหมเทปเทปสีเนื้อ ผมก็เลยติดเทปแบบนี้ทุกคนต้องขอโทษด้วยนะนี่เท้าเนี่ยเออผมเลยติดเทปแบบนี้ เพราะว่าตอนที่ใส่วิ่งยาวเท้าตรงนี้คือมันโดนไอ้พื้นรองเท้าข้างในที่มันนูนๆอ่ะมันดัน พอมันดันปุ๊บเป็นแผลเลย ก็แบบโอ้ถ้าเป็นแผลรองเท้าดีแค่ไหนมันก็ไม่ work ใช่ไหมแต่เราก็อยากใช้เว้ยก็เลยแบบว่าติดเทปเข้าไปพอติดเทปเอาอยู่ครับ หมายความว่าคือไม่เกิดอาการบาดเจ็บ แต่ผมเชื่อมั่นเลยว่าถ้าสัก สามสิบ โลนะแล้ววิ่งแบบ tempo นะก็คือเร็วหน่อยอ่ะผมว่าก็ยังเจ็บอยู่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆที่เท้าแบนเนี่ยลองพิจารณาดูว่าเป็นไง ส่วนตัวเนี่ยนะผมบอกเลยผมใช้วิ่งติดเทปวิ่งสัก ยี่สิบ โล กับเพื่อนที่วิ่งเร็วกว่าเราทำได้ครับ นี่คือข้อดีของมันเนาะเออหรือว่าถ้าไปงานแข่งรู้สึกว่าอยากจะวิ่งเร็วๆแต่ว่าคงไม่ได้ถ้วยไม่อะไรอยู่แล้วใช่ไหมอยากจะได้ความเร็วหน่อยแล้วไม่ฟิตอะรองเท้าช่วยมาก เออโกงเต็มๆแบบว่าคำว่าโกงคือแบบประชดประชันนะคือแบบว่า มันเป็นรองเท้าที่ดีจริงๆครับมันมันช่วยเยอะมาก ก็โอ้โหห้าสิบอ่ะก็เนี่ยนะห้าสิบอ่ะ นะอ่ะนี่ก็คือเจ้าตัว Strung สองนะสรุปว่าข้อเสียที่ผมพูดคือเอ้ยอีกเรื่องหนึ่งก็คือความโคลงเคลงนะครับทุกคนโคลงเคลงนะฮะยืนเนี่ยโคลงเคลงนะโคลงเคลงนะครับอันนี้ผมผมบอกเลยว่ามันโคลงเคลงแล้วก็ข้างในเนี่ยครับก็ความรู้สึกเท้าเราเวลาลงไปอย่างเงี้ยมันจะรู้สึกเหมือนเหยียบอะไรนูนๆอยู่บริเวณอุ้งเท้าพอมันดันแบบนี้ทุกคนมันก็เลยเจ็บ มันเหมือน Nike Alpha เลยอ่ะเออมันก็ช่วยกันแบบโหมันช่วยหัวใจลงไปเยอะมากแล้วความเร็วก็แบบ ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะอ้าว เพื่อนๆคิดว่ายังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์มานะครับคู่นี้ขอโทษจริงๆช้ามากกว่าจะคอมเมนต์เอ้ย กว่าจะรีวิวก็พูดไม่รู้เรื่องไหมนะเพื่อนๆคิดว่าไงก็ว่ากันมานะครับแล้วก็ Strung สองก็เออเป็นรองเท้าที่ผมว่า spoil ดีมัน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 หลอกเราอะว่าเราวิ่งเร็วอะเออพอเราใส่ไปเราวิ่งเร็วจริงๆนะหัวใจลง โอเคอ้าวคิดว่าไงแบ่งปันมานะครับไว้เจอกันครับ